<laughs> สวัสดีครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้หัวทองเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไป ไม่ ทำยังไงดี ก็ไปกัดสีผมมาครับ <laughs> ตอนนี้เป็นไอ้หนุ่มหัวทองเรียบร้อยไปแล้ว ก็ที่จริงตอนแรกก็อยากให้มันทองกว่านี้ <laughs> แต่ว่าอันนี้กัดสีแล้วแบบว่า หัวผมตอนแรกมันก็ดำเนาะ แล้วพอกัดออกมามันก็ออกมาเป็นแบบสีส้มๆแบบแปลกๆอย่างเงี้ยแบบว่าโดนเพื่อนที่โรงเรียนว่าแบบเหมือนไม่ใช่คนนะ <laughs> ตอบกลับเป็นมนุษย์ต่างดาวครับ ไม่ใช่ ก็ <laughs> ที่จริงก็กัดสีผมทำเป็นไอ้หนุ่มผมทองมาหลายวันแล้ว แต่ว่าไม่กล้าอัพขึ้น Facebook เพราะเดี๋ยวทุกคนจะแตกตื่นกันหมดนะครับ โดยเฉพาะคุณแม่ เพราะว่าก็ได้ยินว่าแอบดูวิดีโออยู่ แต่ว่ายังไงดีอะ แบบก็หัวมันก็ทองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ก็นะ ก็ช่วงนี้ก็แบบว่ายังไม่ได้เข้ามหาลัยก็เลยอยาก ใช้ <laughs> ชีวิตให้เต็มที่ก็คือมาเล่นอะไรนิดหน่อยนะครับ อยากลองทำหัวทองมานานแล้ว <laughs> ก็ไม่มีโอกาสก็เพิ่งมาทำตอนช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอตอนเข้ามหาลัยก็คงย้อมกับสีดำนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ขอ enjoy นิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็เออใช่อันนี้แบบทำกับทำสีผมเองนะครับ บอกว่าอุ๊ยไปซื้อไอ้ บลีชซื้อบลีชมาแล้วก็เอามาทำเอง เนี่ยก็ซื้อมาทำไป3รอบกว่าจะได้ออกมาแค่นี้แล้วมันยังไม่ทองจริงๆนะ ก็ตอนนี้มันผมมาเริ่มแตกปลายแล้วก็เลยต้องรออีกนิดนึง เดี๋ยวทำอีกรอบนึง <laughs> ไม่ใช่ ก็อยากให้มันแบบทองเป็นแพลตินัมบลอนด์จริงๆเลยนะโอเคครับ เรา <laughs> เหมือนเล่นมากไปนิดนึง อันนี้แต่ว่าถ้าเกิดแบบอยู่ใต้ไฟอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันจะสว่างขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดแบบถอยมามันก็กลับเป็นสีส้มๆแปลกๆ <laughs> สีแบบว่าก็บลีชมาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ ก็อย่างนี้บางที่การ์ตูนเรื่องบลีชแล้วพระเอกหัวสีส้มเขาก็คงมาจากอันนี้แหละ เพราะว่าถ้าบลีชแล้วมันบลีชไม่หมดมันจะมีพิกเมนต์สีแดงกับสีดำเหลืออยู่ มันก็เลยออกมาเป็นหัวส้มๆอย่างเงี้ยแหละครับ แต่พอเราอยู่ใต้แสงไฟแล้วเราก็กลับมาเป็นหัวทองเฉพาะด้านบนนะ ด้านล่างมันก็เห็นชัดเลย <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็ <laughs> มารายงานครับว่าหัวทองแล้วครับ เป็นไอ้หนุ่มหัวทอง เป็นเด็กแซฟไปแล้ว <laughs> โอเคครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย